อ่าฮะ อ่ะ ร้าน B_racing นะครับ ZX จากรามคำแหงก็ ทำใหม่ทั้งคันทำความสะอาดด้วยครับแค่ล้างก็หมดวันแล้วนะครับอันนี้ เปิดมาเนี่ยเป็นกล่องไฟแดดก่อนเลย กล่องไฟแดดเนี่ยที่ร้านไล่ไม่เป็นนะครับ ถ้าจะเอาสตาร์ทติดขี่ได้ก็น่าจะยังพอได้อยู่เพราะเขาทำมาก็น่าจะใช้ได้แต่ในความคิดผมกล่องไฟเดิมรอบมาดีกว่านะครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วแต่ลูกค้าอ่าฮะ นะ ไอ้ถอดชุดข้าวก่อนดีกว่า จะได้ถ่ายไปด้วยเลยจะได้นี่เลยคราวนี้ล้อหน้าครับ เนี่ยอย่างที่บอกไปโช้คเนี่ยมันไม่ใช่ของมัน ไม่ของมันมันก็จะยาวกว่า ปั๊บเราก็ขี่ไม่ได้แล้วก็ต้องลดกระบอกขึ้นไปคราวนี้น็อตก็ใส่กันมั่วซั่วเลยข้างบน ครับแล้วเนี่ยชน เห็นไหม ชนแต่ ชนทุกอย่างเลี้ยวได้น้อยลงอะไรได้น้อยลงน่ากลัวกว่าเดิมอีกครับอันตราย พูดง่ายว่าอันตรายเลยแหละ ส่วนกระบอกโช้คเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นของนูโวเนี่ยมันจะเป็นแกน26 มิล เล็กเข้าไปอีกก็ต้องไขน็อตบีกมันอีกอะไรเข้าไปอีกอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวต้องแกะดูว่าเขาทำมันยังไง ฮะประมาณเนี้ยครับ ส่วนตัวรถทำใหม่อยู่แล้วคือเครื่องเนี่ย คว้านเปลี่ยนลูกใหม่อยู่แล้วครับเพราะว่าสภาพนี้มาก็คงไม่ต้อง ทำตั้งหลายตังค์นะเนาะ จะมาหวงอีกความเป็นลูก <laughs> ไม่ไหวนะฮะเพราะเดี๋ยวทำไปแล้วเสร็จมาพังที่เราอีกเราก็รับผิดชอบไม่ไหว ถังน้ำมันยังดูดีอยู่ครับยังดู ไม่มีสนิม น็อตคาก็ปกติถ้าเอาออกก็เอาออกเกือบทุกอันอยู่แล้วอ่าฮะ ออโต้ลูปรั่ว นี่อย่างนี้ เห็นไหม รั่วมาจากตรงไหนก็มาจากตรงนี้ ดึงดึงเห็นไหม เห็นนะเนี่ย ก็เหมือนกับทุกคันนะครับเติมน้ำมันออโต้ลูปเต็มถัง ตรงแม่งมารั่วรูเซนเซอร์เนี่ยเซนเซอร์ยังโยกได้เลยไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย ครับ แก้ไขไป สตาร์ทมาครึ่งเดียวแบบนี้สตาร์ทให้ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยน เพราะสตาร์ทอย่างนี้มันจะแห่มันจะเจ็บขาไปหน่อย มีอะไรให้ติอีกไหม มันก็ไม่มีนะยางนอกยางหน้าก็เดี๋ยวถอดทำสีครับถอดยางทำสีอะไรพวกนี้ เดี๋ยวรอช่างถอดชุดข้างมานิดนึงว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม ล้างครับแล้วก็เปลี่ยนพวกปั๊มพวกอะไรสมมติปั๊มตายทั้งนั้นนะครับ ปั๊มตายก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว มา ชุดข้างครับ สายพานเหลือเส้นเท่า <laughs> อันนี้ฮะตึงนี่คือสายพานหรือหนังยางฮะ เป็นไงเส้นปกติจะประมาณนี้ดูแล้วกัน ก็น่าจะเป็นพ่อกับลูกถอดเบอร์นี่ออกให้หน่อยหยิบให้ สายพานทำไมต้องเปลี่ยน หลอกขายสายพานหรือเปล่า รถผมยังวิ่งได้อยู่เลย แหละ เราวิ่งได้อยู่แหละเนี่ยครับ นี่ซ้ายคือเพิ่งถอดมาขวาคือของ ใหม่ บางมากครับแล้วก็ช้างก็ทั่วไป เนี่ยรอยมีรอยบอกครับร่องรอยบอกอยู่ว่า <laughs> ยาวไป มันยืดแล้วก็ตามนี้แหละ ก็เปลี่ยนอยู่แล้วครับแต่แค่ว่าถ่ายให้ลูกค้าท่านอื่นดูว่า รถตัวเองเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้ก็เปลี่ยนได้ครับไม่ต้องรอให้ถึงขั้นว่าขี่ยังไม่ได้ก่อนค่อยเปลี่ยนคืออย่างเงี้ยสภาพนี้มันขี่ไม่ได้อยู่แล้ว ออกตัววิ่งได้วิ่งไม่ไปวิ่งได้40อะไรประมาณนี้ครับตอนนี้แหละครับกองนี้ก็คือลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเบิกใหม่ทั้งคัน ฮะเบิกชุดสีใหม่ทั้งคันก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นสีอะไรลูกค้าบอกเป็นสีแดงนะเดี๋ยวรอดูว่าเป็นแดงแล้วมันใหม่ขนาดไหนอะไรประมาณนี้ครับ เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวทำงานก่อนละขอบคุณครับ